สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับเหรียญพุทธโฆษาจารย์ครับ พุทธโฆษาจารย์ครับ เจริญครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญนั้นข้างรุ่นแรกครับ ประมาณ 2487 นะครับ โดยประมาณครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้ใจยานในการรับชมรับฟังเลยนะครับ นี่ครับท่านต้องดูดีๆนะครับ ตัวหนังสือต่างๆต้องคมชัดนะครับ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ครับ ครับท่านอ่านให้ออกนะครับดูให้ออกนะครับ ดูและพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ เส้นผมต่างๆนะครับ ขอบคิ้วตาต่างๆนะครับ ดูนะครับ ความคมชัดลึกต่างๆนะครับ ต้องดูเป็นองค์ประกอบให้ครบถ้วนนะครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ และเหรียญที่ถูกต้องครับ นี่เป็นรุ่นแรกครับ เป็นเหรียญหันข้างรุ่นแรกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เส้นผมต่างๆท่านต้องดูด้วยนะครับ เส้นเกศานี่ครับ และใบหูต่างๆนะครับ ดูครับ ความคมชัดลึกครับ ต้องไม่บวมเบอร์นะครับ เขามีก๊อปครับ รับหลายฝีมือครับ ครับ มันเบอร์บวมเบอร์ครับ ดูออกครับ ดูได้ครับ ดูรู้ครับ ว่าก๊อปครับ คือของเหรียญก๊อปนะครับ เหรียญเลียนแบบนะครับหรือเก๊นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ นี่ครับท่านต้องดูห่วงเชื่อมเลยนะครับ การเชื่อมนี่ครับจะได้ออก อมทองนะครับ ขาวอมทองนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ต้องดูสีผิวให้ออกนะครับ โลหะมันเงาเงาหรือมันไม่ใช่นะครับ ต้องดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เหรียญ80-90 ปีนะครับท่านดูและชมอย่างเข้าใจครับ80 กว่าปีครับ เกือบ90 ปีแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เกือบ100แล้วครับ เกือบ80 ปีแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับความคมชัดลึกต่างๆท่านต้องดูนะครับ ดูเป็นองค์ประกอบให้ครบถ้วนนะครับ ครับดูครับผมถ่ายทำให้ชัดๆครับ ครับ ครับดูครับ ผมไม่ได้ชี้ตำหนิที่เดียวนะครับ ว่าที่ตรงนี้ตรงนี้เราต้องแท้ไม่ใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เส้นต่างๆนะครับ ดูนะครับ นี่ครับเส้นนี้มีความสำคัญนะครับ เส้นนี้ครับต้องดูนะครับ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เส้นเลี้ยวจีวร ผ้าจีวรต่างๆท่านต้องดูให้ ครบถ้วนนะครับ เส้นเลี้ยวต่างๆท่านต้องดูนะครับนี่ครับ ผมถ่ายทำให้ชัดๆครับ ให้ท่านผู้ชมและผู้ฟัง นี่ครับ รายละเอียดเขาเยอะนะครับ ความคมชัดลึกเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมถ่ายให้ท่านดูชัดๆครับนี่รัศมีการต่างๆก็ต้องดูครับ เหรียญปั๊มต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ของเหรียญปั๊มนะครับ ไม่ใช่เหรียญถอดนะครับ มันมีหลายฝีมือนะครับ ผมเห็นอยู่ครับ เห็นเยอะแล้วครับ หลายฝีมืออยู่ครับ เป็นเหรียญที่ <coughs> ไม่ค่อยพบเจอครับ เหรียญแท้ๆครับ <coughs> ขออภัยครับ คนแก่ครับอายุครับ80แล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับนี่เหรียญต้องแท้ชัดอย่างนี้นะครับ ท่านต้องดูให้เข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับท่านจึงจะได้พระแท้ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ คนที่เขามีจริงๆเขาก็ไม่เอามาลงหรอกครับ ครับคุณอยู่กับผู้มีบารมีหลายคนนะครับ เยอะนะครับส่วนมากจะอยู่ข้าราชการครับ ครับ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญครับ วัดเทพศิรินทร์ครับนี่ครับท่านชมนะครับดูครับ ดูให้เข้าใจด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับ ครับ ผมก็ให้ข้อสังเกตที่ชัดเจนมากครับและถ่ายให้ชัดๆอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ถืออยู่ไกลๆแล้วชี้ตรงนี้เหรียญพระแท้ต้องมีตรงนี้ตรงนั้นไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับต้องดูโดยรวมครับ ถ้าจุดเดียวจ่ายตังค์ได้มันก็คนใครทำก็ทำไปเถอะครับ ครับเราจะไม่ยอมทำอย่างนั้นโดยเด็ดขาดครับดูครับ หน้าตาท่านนะครับผมถ่ายชัดนะครับ ถ่ายท่านดูอย่างชัดๆเลยครับ ดูครับริ้วต่างๆครับริ้วจีวรครับ ครับ เส้นต่างๆท่านต้องดูให้ครบถ้วนนะครับ นี่ครับ นี่มีความสำคัญอยู่นะครับ เส้นนี้ครับมีความสำคัญนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นะครับผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ดูให้ทั่วองค์พระเลยครับ ไม่ใช่มีจุดเดียวแล้วเป็นของแท้ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้มาร์กเอาไว้นะครับไม่ได้ทำตำหนิเอาไว้ว่าเป็นของผมหรือของพวกผมนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจสนใจเข้ามาดูได้นะครับอยู่ที่ตึกแดงครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเข้ามาชมได้ครับ ครับอยู่ที่ตึกแดงครับตั้งแต่วันที่1 มีนาคมนี้ไปเลยครับ ผมก็เริ่มไปอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ครับวันปกติก็อยู่ตรงพาราไดซ์ต่ออยู่ครับพอสิ้นสัญญาหมดสัญญาก็จะไปอยู่ที่นั่นโดยถาวรครับ ตั้งแต่เดือนเมษาต่อไปก็เป็นถาวรนะครับ อยู่ที่ตึกแดงครับชั้น2ครับ โซน B นะครับห้อง141นะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูชมอย่างเข้าใจครับ เดี๋ยวดูด้วยกันครับเส้นต่างๆนี่ครับความคมชัดนี่เห็นไหมครับเส้นนี้ครับ ต้องครบถ้วนนะครับ ครับดูครับเหรียญต้องไม่บวมเบอร์นะครับตึงครับเรียบตึงครับ ลมดำก็ต้องดูนะครับดำๆเมี่ยมๆอยู่นั่นนะไม่ใช่เงาๆนะครับ มันดำๆยังไม่แห้งเลยครับของเลียนแบบครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับลมดำนี่ต้องแห้งนะครับ ครับ ดูครับของเลียนแบบมันดำๆเงาๆอยู่ครับ เส้นจำหน่ายความคมชัดก็ไม่ได้ครับเส้นผมริ้วผมเกศานี่ก็ไม่ได้ครับเส้นรัศมีต่างๆก็ไม่ได้ครับ นี่ครับมีเล็กน้อยครับรัศมีตามขอบตามรูปองค์พระนี่ครับ ไม่เยอะครับ เพราะเป็นเหรียญโบราณครับ ปั๊มแบบโบราณครับ 2,400 กว่าครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับผมถ่ายท่านดูชัดๆนะครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ เอามาลงเลยครับแต่อย่างนี้ครับแท้ 1,000,000% ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนครับ รัศมีการปั๊มต้องสังเกตให้ออกนะครับกล้องตรงดีๆหน่อยนะครับ ครับ กล้องสายบอบรอมก็ได้แล้วครับ 10x ก็ดูพอดูได้ครับดูเบื้องต้นครับ ดูความคมชัดต่างๆนะครับเส้นละเอียดครับดูเป็นองค์ประกอบครับ ตำหนินี้เป็นองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบครับต้องคมชัดครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหายากนะครับ เป็นหูเชื่อมนะครับนี่ครับรอยเชื่อมก็ต้องดูนะครับความเก่าของหูเชื่อมต้องมีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ผมอยู่ภาพผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องครับ ไม่ใช่ถือไกลๆแล้วมาชี้ตำหนิที่สองที่แล้วมันของแท้ต้องมีอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ครับ มันต้องดูโดยรวมครับความคมชัดต่างๆครับ ครับเส้นปั๊มต่างๆครับ รอยปั๊มรอยกระแทกครับดูครับนี่ครับเกิดในแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ผมถ่ายชัดๆเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ เรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ผมให้ข้อควรสังเกตกับท่านทุกท่านครับ ที่ชอบคลิปผมนะครับถ้าชอบคลิปผมก็ติดตามครับ รับรองไม่ผิดทางนะครับ ไม่ผิดทางแน่นอนครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ใครชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับผมจะลงไปเรื่อยๆครับ ผมก็เป็นนักสะสมมือหนึ่งเหมือนกันนะครับ ขออภัยครับ คนแก่ครับ พูดเร็วไปหน่อยครับ พูดเร็วไปหน่อยก่อนต้องขออภัยด้วยครับ ดูครับความคมชัดต่างๆ ความคมชัดต่างๆต้องดูด้วยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ นะครับความคมชัดเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ คนอายุมากอย่างนี้แหละครับ80แล้วครับ พูดเร็วไปหน่อยมันก็ช็อกนิดหน่อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปดูได้นะครับที่ตึกแดงครับผมเปิดแล้วครับ เริ่มเปิดแล้วครับ นะครับ <coughs> เมษาจะเต็มตัวแล้วครับ แต่เดือนนี้ก็ครึ่งๆกลางๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับถ้าเหรียญอย่างนี้ใครแท้นะครับ ใครชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับผมจะมีลงไปเรื่อยๆครับและชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับอย่างไงใครของใครก็แท้นะครับอย่างนี้ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ ดูครับดูธรรมชาติของเหรียญนะครับ ความคมชัดต่างๆนะครับท่านต้องดูด้วยนะครับ ครับรอยเชื่อมก็ต้องดูนะครับหูเนี่ยครับ หูเชื่อมนะครับ เป็นหูเชื่อมบัดกรีนะครับสมัยก่อนเขาเรียกบัดกรีครับ นี่ครับ หูบัดกรีครับ จะไม่ฟังอย่างเข้าใจครับและเหรียญเขาจะเป็น แอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับ เหรียญเขาจะเป็นแอ่งนะครับก็พอมีเงาบ้างครับท่านดูครับ ดูครับดูและชมนะครับถ้าอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ ดูครับถ้าเหรียญเบอร์อยู่นี่ไม่ใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เหรียญมันต้องธรรมชาติต้องให้ด้วยนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่คือยันน้ำเต้าครับ ครับ ต้องดูด้วยนะครับ เขาเป็นในพิมพ์อย่างไรเราต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติของเหรียญครับ ไม่ใช่ดำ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 เมี่ยมเมี่ยมอยู่นั่นนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้ดำเทานะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจขอบเหรียญก็ต้องดูนะครับอย่าให้ลบนะครับ ขอบเหรียญนี่ครับ ข้างในข้างล่างเขาจะแอ่นนะครับข้างกลางเขาจะแอ่นเล็กน้อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ถ้าอย่างนี้หน่อยอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ หูเชื่อมก็ต้องดูนะครับ หูเชื่อมรุ่นใหม่มันจะดำๆครับมันใช้น้ำยาบัดกรีสมัยรุ่นใหม่ครับปี35 36มานี่ครับ มันมีน้ำยาบัดกรีครับเขาเรียกบัดกรีครับแต่นี้เขาเชื่อมครับ หูเชื่อมครับบัดกรีสมัยโบราณครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมถ่ายท่านให้ท่านดูชัดๆครับ จะคนที่เขาเป็นเขาจะได้รู้ครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับนี่เป็นหูเชื่อมนะครับต้องเชื่อมธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับ นี่ครับ ดูให้ออกนะครับ ถ้าดำๆแบงสดๆอยู่นะคุณก็ต้องดูแล้วเอาเลยครับพิจารณานะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านข้างกันครับนี่ครับขอบข้างครับ ผมไม่ชี้นำนะครับขอบข้างครับ ผมจะไม่สร้างวาทกรรมครับ ทำตำหนิเอาไว้ไปหยิบขึ้นมาแล้วรู้ว่าเหรียญเราทำครับ เหรียญนี้เท่าไหร่ครับไม่ใช่นะครับผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สตอรี่ต่างๆเนี่ยมันเยอะนะครับดูและชมครับท่านจะเอาตรงไหนก็ว่ากันนะครับ สมัยก่อนเขาก็เก่งนะครับ เทคโนโลยีไม่ทันสมัยครับที่ทันสมัยยังตามไม่ทันเลยครับ ตามไม่ทันครับได้แค่ก๊อปครับ ถ้าก๊อปได้เหมือน 100% หน้าหลังเนี่ยก็ต้องเลิกเล่นแล้วครับพระเนี่ยครับ เหรียญเนี่ยครับ ถ้าก๊อปได้ 100% ต้องเลิกเล่นนะครับ ขอบเหรียญไม่ต้องไปดูอะไรมากครับมีโรงงานก็ยืนยันหลายโรงงานแล้วครับ ท่านฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเหรียญพุทธโฆษาจารย์ครับเป็นรุ่นแรกครับ หาชมได้ยากครับชัดๆถ่ายชัดๆให้ดูครับ ครับถ่ายชัดๆให้ดูครับ อย่าลืมนะครับหูเชื่อมนี่สำคัญนะครับ เส้นตรงนี้ก็สำคัญนะครับสองเส้นนี้ครับ นี่ครับผมจะถ่ายอีกครั้งนะครับให้ดูชัดๆครับนี่ครับ นี่ครับดูดิครับดูได้สังเกตได้ดีนะครับ เหรียญนี้มันมีหลายฝีมือนะครับ เป็นเหรียญที่หายากครับ พวกเซียนทั้งหลายที่เอาไปก๊อปนะครับเอามาขายถูกๆครับราคาหลักร้อยเลย อยู่ใน YouTube ก็มีครับ อยู่ในเพจต่างๆเขาขึ้นมาครับ ครับอันนี้มันเหรียญหลักแสนหลักแสนนะครับ เหรียญนี่ไม่ใช่หลักร้อยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับเส้นนี้ครับ ต้องมีทุกองค์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติเหรียญท่านต้องดูให้ออกนะครับจึงจะได้พระแท้ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเหรียญพุทธโฆษาจารย์เจริญครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ นี่ครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ เหรียญแท้ต้องคมชัดลึกครับ ครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับสวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ครับแสงก็ควรหายากนะครับหายสายถ่ายชัดๆให้ท่านดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ ชัดไหมครับสวยไหมครับใช่ไหมครับสวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ